ฉันไม่อยากตายที่บ้าน แล้วฉันก็ไม่อยากตายที่นี่ด้วย ถ้างั้น คุณจะทำยังไงล่ะ ฉันคิดว่ามีเพียงทางเดียว ไปที่ไหนสักแห่งในขณะที่เรายังมีแรงอยู่ ที่ไหนสักแห่ง หมายความว่า ผมแปลกใจและกังวลในตัวเธอตั้งแต่แรกแล้ว เด็กสาวคนนี้ที่อยู่ชั้น7 ทั้งๆที่เธอจะหนีไปตอนไหนก็ได้ ถ้าหากว่าเธอต้องการ เมื่อผมคิดอย่างนั้น จึงถามกลับไป คุณมีที่ไหนที่ต้องการไปหรือเปล่า เธอ ต้องการหยุดฉันเหรอ หรือเธอต้องการจะไปกับฉัน ไม่หรอก นั่นไม่ใช่สิ่งที่ผมคิดไว้ งั้น อย่าถามเลยดีกว่านะ เธอยังคงมองออกไปนอกหน้าต่างขณะกำลังพูด ด้วยท่าทางที่สงบเยือกเย็นและไม่มองผมเลย เหมือนเช่นเคย แต่ว่าตอนนี้ขณะนี้ สีหน้าที่ปรากฏจากความรู้สึกของเธอทำให้ผมรู้สึกไม่ดีเท่าไหร่ ผมเป็นผู้มาใหม่ในชั้น7 และถูกสอนว่าการออกไปครั้งที่3จะเป็นครั้งสุดท้าย และเธอหญิงสาวที่กำลังจะออกไปอีกครั้ง ซึ่งได้เคยออกไปแล้ว2ครั้ง ผมยังคงไม่รู้สึก ผมก็ยังคงไม่รู้สึกถึงความจริงเกี่ยวกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับผม แล้วผมล่ะก็คงเหมือนกัน คงต้องได้เผชิญหน้ากับมันสักวัน ในวันใหม่ฝนตกยามเช้า บางครั้งมีลูกเห็บ บางครั้งลงมาพร้อมหิมะ ตกลงมาอย่างสม่ำเสมอ และผมยังคงนั่งอยู่ที่เดิม ดูทีวีตั้งอยู่ตรงหน้าในห้องเดิม ชั้นที่7ซึ่งปราศจากผู้คน ดังที่มันเป็นอยู่ทุกวัน มีอะไรน่าสนใจไหม ไม่มีเลยสักนิด เธอเดินเข้ามาข้างๆผม โดยที่ไม่พูดอะไรมาก เธอนั่งลงที่เก้าอี้ถัดจากผม และนั่นเป็นเหตุการณ์ที่เราสองคนเริ่มดูทีวีกันในแต่ละวัน บางทีเธอคงจะลงเรือลำเดียวกันกับผมแล้ว ไม่มีอะไรทำ ไม่มีอะไรที่เราสามารถทำได้ เอ๊ะ ผมไม่เคยได้เห็นเธอมีปฏิกิริยาแบบนี้กับทีวีเครื่องนี้มาก่อน มีอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร นั่นคือคำตอบโดยปกติของเธอ แต่ปฏิกิริยาเมื่อครู่นี้ เหมือนมีอะไรบางอย่างในทีวี ผมจึงหันหน้าไปมองที่หน้าจอเพื่อดูสิ่งนั้น เพื่อดูว่ามีสิ่งใดที่น่าสนใจทำให้เธออุทานขึ้น มันเป็นภาพวิวธรรมชาติ เนินเขาอันสวยงาม หุบเขาที่เต็มไปด้วยต้นไม้และดอกไม้ และที่ปรากฏขณะนี้คือทุ่งดอกไม้สีขาว แผ่ขยายเป็นวงกว้าง ดอกไม้กลีบขาว6กลีบ เกสรสีเหลือง เหมือนผมเคยเห็นดอกไม้เหล่านั้นที่ไหนสักแห่ง ใช่แล้ว มันเหมือนดอกไม้สีขาวที่ปลูกประดับอยู่ข้างนอกหน้าต่างห้อง มันเป็นดอกไม้พันธุ์เดียวกันหรือเปล่านะ ดูสิ มันเหมือนกับที่อยู่ตรงหน้าต่างเลย ผมพูดพร้อมกับชี้ไปยังดอกไม้ริมหน้าต่างนั้น ไม่ใช่ เฮ้ งั้นเหรอ มันรูปร่างลักษณะคล้ายกัน แต่ว่าแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เธอหันไปมองริมหน้าต่างชั่วครู่ ก่อนจะหันกลับไปมองจอทีวีต่อ เธอบอกว่ามันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่ผมดูยังไงก็ยังหาความแตกต่างกันไม่ได้ แต่ไม่ว่าจะเหมือนหรือไม่เหมือน มันก็ไม่มีความหมายสำหรับผมอยู่แล้ว แต่มันคงจะมีความหมายสำหรับหญิงสาวคนนี้ ผู้ที่ไม่เคยพูดถึงสิ่งใดมากกว่าที่เธอต้องการ วันนี้เธอกลับตรงกันข้าม ดังนั้นผมจึงคุยเรื่องนี้ต่อไปเรื่อยๆ คุณรู้สึกเกี่ยวกับ คุณรู้เรื่องเกี่ยวกับมันใช่ไหม ดอกไม้นั่นน่ะ ไม่เลย งั้นเหรอ แต่ผมดูยังไงมันก็ไม่แตกต่างกันเลยนะครับ ดอกไม้นั่นน่ะ ดอกไม้ที่อยู่ในจอกับดอกไม้ที่อยู่ในแจกันข้างๆเธอ ผมยังคงสนทนาต่อไปในขณะที่ผมจ้องมองดอกไม้ทั้งสอง นี่ ดอกไม้เนี่ย มันเป็นดอกกล้วยไม้หรือดอก ลิลลี่ กันแน่ ดูสิ มันมีสีขาวเหมือนกันนะ ผมไม่รู้จะพูดอะไรต่อ ถึงแม้ผมพยายามจะเริ่มบทสนทนาก็ตาม แต่ เธอกลับนิ่งเงียบอีกครั้ง พร้อมกับใบหน้าที่ไร้ซึ่งความรู้สึกของเธอ เธอเริ่มจ้องมองทีวีอันแสนน่าเบื่อนั้นเครื่องนั้นอีกครั้ง และเมื่อผมหันกลับไปมองทีวี พร้อมกับยอมรับความจริงที่ผม คงไม่ได้เป็นอะไรสำหรับเธอมากนัก นา คัตสึ เอ๊ะ นั่นคือดอก นาคัตสึ แล้วเธอก็ตอบพร้อมกับ หันหน้ามาทางผมเป็นครั้งแรก ผมที่ยาวถึงเอวของเธอ ไสวขณะที่เธอหันมา ผมชี้ที่ทีวีพร้อมมอง เธอชี้ที่ทีวีพร้อมมองมาทางผม ปลอกข้อมือของเธอสีขาว ผิวอันผ่องใสของเธอ ก็ขาวด้วย เช่นเดียวกับดอกไม้ในทีวี และผมสาบานได้เลยว่า ผมได้เห็นรอยยิ้มเล็กๆของเธอ บนใบหน้าของเธอที่ จับจ้องมองผมเป็นครั้งแรก โอเคแล้วครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับบทที่1นะครับ ชั้น7นะครับ ก็ ยังไงคนใครที่ติดตาม Subscribe ก็ อย่าลืมกดไลค์นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ก็ยังไงก็ฝาก กดติดตามก็ด้วยนะครับสำหรับ ตัว <coughs> นิยายเรื่องนี้ครับผมกับนาคิซึมิ นาคิสึ นะครับ มันเป็น เป็นเหมือนนิยายที่เอาไว้แบบ อ่านที่ผมมาเริ่มอ่านก็รู้สึกชอบก็เลยอยากลง YouTube ให้เพื่อนๆ ได้ดูได้ฟังกันครับก็ยังไงก็ อ่านผิดอะไรบ้างก็ขออภัยในหน้าที่นี้ครับก็ ถ้าใครสนใจอยากอ่านเนื้อเรื่องติดตามก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างครับถ้าสนใจยังไงก็ อย่าลืม มากดไลค์ Subscribe ได้ครับก็เดี๋ยวจะทำออกมาเรื่อยๆครับครบ8ครบบทที่8เลยครับผมก็บทสุดท้ายก็เดี๋ยวจะมีภาค2ต่อก็เดี๋ยวจะทำหรือไม่ทำก็ ยังคิดอยู่นะครับ โอเคครับก็ขอลากันไปก่อนครับผมแล้วพบกันใหม่ครับผม